สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้เราก็มาดูการปลูกผักสลัดในกระถางนะครับ เป็นการปลูกผักสลัดในกระถางบริเวณหน้าบ้านนะครับ ผักสลัดก็จะมี2ชุดนะครับ2รุ่นอายุด้วยกัน รุ่นแรก อายุประมาณ 24 วัน รุ่นที่2ก็ประมาณ อายุห่างกันประมาณ 3 วันก็คือ จะอายุได้ประมาณ 20 วัน 21 วันนะครับ นั่นก็คือชุด2ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดแรก เป็นอายุ 24 วัน ก็ถือว่ายังเติบโตได้ไม่ค่อยดี นะครับ ยังเติบโตได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรจะเป็น นะครับ เพราะว่า นี่ก็คือเป็นการปลูกครั้งแรกด้วยนะครับ เป็นการปลูกผักสลัดครั้งแรก แล้วก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ ไม่มีแดดเลยนะครับ ทั้งสัปดาห์นะครับประมาณ 4-5 วัน ไม่มีแดดเลยเพราะว่าฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดนะครับ จึงทำให้พืชชะงักการเจริญเติบโตลง สลัดที่ปลูกนะครับจะเป็นผักสลัดอินทรีย์ นะครับเราจะใช้ปุ๋ยจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำหมักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักจาก มูลวัวนะครับน้ำหมักจากเศษผักผลไม้ที่เหลือจากในครัวเรือน แล้วก็ยาขับไล่แมลงก็จะใช้พวกน้ำหมักเหมือนกัน นะครับจะเป็นน้ำหมักสะเดา น้ำหมักจากใบสะเดา น้ำหมักจากใบยาสูบเหล่านี้ ก็มาดูบริเวณรอบๆบ้านนะครับ นี่ก็คือเป็นบ้านพักนะครับ เป็นบ้านพัก แบ่งใช้สวน เล็กๆนะครับบริเวณ ด้านหน้าบ้านนะครับ มาทำการปลูกผักเพื่อ ไว้ใช้กินในครัวเรือนนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเขานะครับ เพราะว่าเราทำเอง เรากินเองก็สบายใจ ครับไม่ต้องใช้สารเคมี เรากินได้อย่างสบายใจ นี่คือผลผลิตของเรานะครับ อันนี้เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ เหลือไม่อีกกี่วันนะครับ ประมาณ 20 วัน ไม่เกิน 20 วันก็จะได้ เก็บเกี่ยวนะครับ ก็คือนำไปกินได้นะครับ อายุผักสลัดก็คือไม่เกิน 45 วันนะครับ ถ้าเกินจากนี้ผักก็จะขม นะครับ ตอนนี้ก็อายุได้ 24 วันแล้ว นะครับ อายุได้ประมาณ 24 วัน อาจจะเห็นว่าก็ยังมีบางต้นนะครับ ที่ยังเล็กนะครับ ที่ยังไม่แข็งแรง นะครับ บางต้นก็โตดี เจริญเติบโตได้ดี ส่วนบางต้นก็ยังแคระแกร็นก็มี นะครับ ในส่วนของการดูแลก็จะมีการ รดน้ำเช้าเย็นนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ 7 วันให้ครั้งหนึ่ง นะครับ มีการรดน้ำพรวนดิน แล้วก็ให้ปุ๋ย ประมาณ 7 วันครั้งหนึ่ง นี่ก็คือผักสลัดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นผักสลัดอายุได้ประมาณ 21 วัน นะครับ อันนี้อายุ 21 วันแล้ว นะครับ วันนี้ก็จะได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าชุดก่อนหน้านี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอก เป็นความสุขเล็กๆนะครับของ คนนะครับ รัก นะครับ รักการปลูกผักนะครับ นี่ก็คือเป็นการปลูกผัก สลัดตระกูลสลัดครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวจะได้มาอัปเดต ในครั้งต่อๆไปนะครับ มาดู การติดตามความก้าวหน้า นะครับ ว่าผักจะโตขนาดไหน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ